สวัสดีครับ นี่คือรายการเกร็ดความรู้เกม เราจะมาพูดถึงวิธีการดูฉากจบทั้ง 4 แบบของเกม Valkyrie Elysium กันนะครับ ก่อนอื่นขออธิบายอย่างนี้นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูฉากจบเกมนี้ครบทั้ง 4 แบบแล้วนะครับ เราจะได้ trophy หนึ่งมานะครับ ซึ่ง trophy นั้นนะครับจะเป็น trophy ที่บอกว่าคุณได้ดูฉากจบทุกแบบไปแล้ว แค่นั้นแหละครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ วิธีการดูฉากจบทั้ง 4 แบบเลยเนี่ยมันจะเหนื่อยหน่อยนะครับผม แต่ว่ามันต้องทำเป็นวนอีลูปไปนะครับ เอาง่ายๆเลยสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเล่น chapter 9 เคลียร์ละไม่ว่าฉากจบใดก็ตามนะครับ พอเราเคลียร์แล้วเนี่ยแล้วดู end credit เสร็จปุ๊บ มันจะให้เราเซฟเกมครับผม ซึ่งไฟล์เซฟเกมนะครับนี่ฮะก็จะเป็นรูปดาวแบบนี้ Chapter 9 The Fate of the World แล้วก็เป็นรูปดอกไม้หรือรูปทุ่งดอกไม้แบบนี้นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปดูฉากจบอื่นๆนะครับผม คุณผู้ชมก็ต้องไปโหลดเซฟ Chapter 9 The Fate of the World ที่เป็นรูปทุ่งดอกไม้แบบนี้นะครับผม และทีนี้คุณผู้ชมก็ไปปลดล็อกฉากจบนั้นๆเลยครับผม คือคุณผู้ชมต้องทำวนอีลูปอย่างนี้ไปนะครับ จนกว่าจะครบ 4 ฉากจบนะครับผม ประมาณนี้ครับ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยจ้า เราจะมาพูดถึงวิธีการดูฉากจบทั้ง 4 แบบของเกม Valkyrie Elysium นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ ขออนุญาตพูดถึงวิธีการดูฉากจบแบบที่ 1 และ 2 ก่อนนะครับผม วิธีการดูฉากจบแบบที่ 1 และ 2 นะครับ ง่ายๆเลยก็คือ สมมุติว่าคุณผู้ชมเล่นมาที่ chapter 9 แล้วมาถึงจุดตรงนี้นะครับ จุดเซฟที่ 2 นะฮะจุดเซฟที่ 2 อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ให้ดูรอบๆเลย เสร็จแล้วทีนี้นะครับ สังเกตที่แผนที่นะครับ เราจะเห็นรูปคนสีขาวอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้คุณผู้ชมเดินไปหารูปคนสีขาวเลยครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเราขึ้นเขาตรงนี้เลยจ้า นี่ฮะคุณผู้ชมครับ เราจะเจอเออร์แมนอยู่ตรงนี้ ให้คุณผู้ชมไปคุยกับเออร์แมนครับ ซึ่งคุณผู้ชมก็ดูเนื้อเรื่องไปหรือว่า skip ไปจนกว่าจะถึงซีนนี้ครับ นี่ฮะมาจนถึงซีนนี้ครับผม ผมจะอธิบายอย่างนี้เลยนะครับ วิธีดูฉากจบแบบที่ 1 เลยก็คือ ให้คุณผู้ชมเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า accept that you are Valkyrie and do what must be done นะครับ เสร็จแล้วทีนี้พอเลือกไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีเนื้อเรื่องอีกนิดหน่อยกับเออร์แมนแล้วทีนี้ครับคุณผู้ชมก็เคลียร์ chapter 9 ให้จบเลยครับผม พอเคลียร์ chapter 9 จบปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอฉากจบที่ 1 นะครับ สำหรับฉากจบที่ 2 นะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า choose to be human and go with Erman ครับผม หลังจากที่เราเลือกไปแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องนิดหน่อย ก็จะเข้าสู่ฉากจบแบบที่ 2 เลยครับ รวมทั้งเคลียร์ฉาก chapter 9 ไปด้วยจ้า และเรียกได้ว่าเป็นฉากจบที่จบง่ายที่สุดในบรรดา 4 ฉากจบด้วยนะครับ สำหรับวิธีการดูฉากจบแบบที่ 3 นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับผม ก็พอคุณผู้ชมมาเล่นที่ chapter 9 แล้วให้คุณผู้ชมลุยไปเรื่อยๆเลย โดยที่ไม่ต้องหาเออร์แมนนะครับ แล้วก็ลุยไปจนถึงวงกลมตรงนี้ พอถึงวงกลมตรงนี้นะครับผม คุณผู้ชมก็ไปปราบบอสใหญ่ใน chapter 9 เลย และเราจะเจอ ฉากจบที่ 3 นะครับ และมาถึงฉากจบที่ 4 กันนะครับผม และต้องบอกเลยว่าวิธีดูฉากจบที่ 4 เนี่ยจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะครับ ซึ่งวิธีการดูฉากจบที่ 4 เนี่ยเป็นอย่างไร เรามาฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นจะบอกว่าฉากจบที่ 4 เนี่ยเป็นฉากจบที่แท้จริง หรือเป็น true ending ของเกมนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับคุณผู้ชมต้องเก็บดอกไม้สีเขียวนะครับผม โดยเก็บดอกไม้สีเขียวมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ผมสรุปมาให้คุณผู้ชมเลยนะครับ คุณผู้ชมต้องเก็บดอกไม้สีเขียวที่อยู่ระหว่างทางใน chapter 3-8 ให้ครบ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมมาเล่นที่ chapter 9 ก็จะเจอดอกไม้สีเขียวดอกสุดท้ายใน chapter 9 เลยครับผม เพียงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเก็บดอกไม้สีเขียวใน chapter 3-8 ไม่ครบนะครับ เราจะไม่เจอดอกไม้สีเขียวใน chapter 9 นะครับผม นี่ฮะนี่คือตำแหน่งดอกไม้ดอกสีเขียว ดอกสุดท้ายที่อยู่ใน chapter 9 ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ เนี่ยมันจะอยู่จุดเขียวๆตรงนี้เลยครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเก็บดอกไม้สีเขียวครบละทั้งใน chapter 3-8 แล้วก็ chapter 9 ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ ให้คุณผู้ชมมาคุยกับเออร์แมนเหมือนกรณีที่คุณผู้ชมอยากจะดูฉากจบแบบที่ 1 และแบบที่ 2 นะครับผม ทีนี้ให้คุณผู้ชมเลือกไปที่คำสั่งแรกก็คือ accept that you are a Valkyrie and do what must be done นะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เหมือนกับกรณีเราอยากดูฉากจบแบบที่ 1 เลยครับ ก็คือคุณผู้ชมก็ ไปลุยกับบอสใหญ่ใน chapter 9 ได้เลยครับผม นี่ก็คือวิธีการดูฉากจบแบบที่ 4 นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชม นี่คือวิธีการดูฉากจบทั้ง 4 แบบของเกม Valkyrie Elysium นะครับ โดยเฉพาะฉากจบ 1 2 และ 4 นะครับ จะบอกว่าบอสใหญ่ใน chapter 9 เนี่ยจะต่างกันออกไปนะครับผม คือมีบางส่วนเหมือนกัน แต่ว่าโดยเฉพาะตอนเจอบอสตัวสุดท้ายจริงๆ ในแต่ละฉากจบเนี่ย จะเป็นคนละแบบไปเลยครับผม เอาประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการเกร็ดความรู้เกมกับวิธีดูฉากจบทั้ง 4 แบบในเกม Valkyrie Elysium นะครับผม ซึ่งขอย้ำอีกทีเลยว่า ถ้าคุณผู้ชมดูฉากจบครบทั้ง 4 แบบแล้วเนี่ย เราจะได้ trophy ดูฉากจบทุกแบบมาครับผม โอเค ยังไงคุณผู้ชมก็ลองไปทำกันได้นะครับ ผิดพลาดประการใด ๆ ไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับรายการเกร็ดความรู้เกม สวัสดีครับ